สวัสดีค่ะ วันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมค่ะ ความต่างความคล้ายของ มังกรหยกกับลิปสติกอินโดค่ะ ลิปสติกตัวนี้ไม่ใช่คันซ่าค่ะ คันซ่าเขาจะเป็นเปิดสีแดงมากกว่า ตัวนี้เป็นลิปสติกอินโดที่เป็นสีเขียวค่ะ นี่ก็จะมีความคล้ายกันกับมังกรหยกค่ะ นี่มังกรหยกอยู่ทางซ้ายค่ะ นี่คือมังกรหยกค่ะ ส่วนทางขวานี่คือลิปสติกอินโดค่ะนี่แต่ก่อนนี้ก็เคยทำคลิปผิดพลาดค่ะ ไป เห็นเป็นมูนไลท์เขียว เป็นลิปสติกอินโดเขียวค่ะ แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ นี่คือตัวลิปสติกอินโดค่ะ แล้วก็มองเผินๆก็จะบอกว่าคล้ายมังกรหยก แต่เขามีความต่างอยู่ค่ะ ความคล้ายของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลำต้นกาบก้านของเขาเนี่ยค่ะ ทั้งคู่ ทางซ้ายนี่จะเป็นทางนี้ค่ะนี่ทางซ้ายนี้จะเป็น มังกรหยกค่ะ ซึ่งทางขวานี้จะเป็นลิปสติกอินโดค่ะ ซึ่งจะเป็นสีแดงคล้ายกันค่ะนี่ก็ทั้งคู่จะคล้ายกัน แล้วก็ขอบของใบค่ะ ขอบของใบที่คล้ายกันค่ะ ก็คืออย่างทางซ้ายนี่จะเป็น มังกรหยก ทางขวา จะเป็นลิปสติกอินโดค่ะ นี่ก็เป็นขอบสีแดงเหมือนกันค่ะนี่ก็ลองเอามาเทียบดูค่ะนี่ก็จะขอบเขาก็จะสีแดงคล้ายๆกันค่ะ นี่ใบมองดูก็จะคล้ายๆกันล่ะค่ะ แต่ว่าเส้นแกนกลางใบของเขากับเส้นก้างปลาเนี่ยค่ะ ของลิปสติกอินโดค่ะ ดูเส้นก้างปลาค่ะ เส้นก้างปลาเขาจะโค้งมากค่ะเนี่ยทางซ้ายเป็นเส้นก้างปลาของลิปสติกอินโด ทางขวา ของเป็นของมังกรหยก ซึ่งเส้นก้างปลาของมังกรหยกเนี่ยจะไม่คมเหมือน ลิปสติกอินโดค่ะนี่ มังกรหยกนี่เขาจะมีลักษณะที่ว่า จะมีสีบลอนๆสีเงินเงินนะคะเหมือนมา แทรกอยู่ระหว่าง เส้นก้างปลาทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะ จึงทำให้ลักษณะเส้นเขาไม่คมเหมือน ลิปสติกอินโดค่ะนี่ลิปสติกอินโดเส้นก้างปลาของเขาก็จะเป็นเส้นของเขาไป โดดๆส่วนเส้นก้างปลาของ มังกรหยกเนี่ยจะเป็นเหมือนเส้นก้างปลาเลอะๆอะค่ะ เอาง่ายๆมีสีบรอน เลอะมาสองฝั่งเนี่ยค่ะสองฝั่งของเส้นก้างปลาจึงมีความแตกต่างค่ะ อย่างเส้น ลักษณะใบของเขาค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะยาวไม่อ้วนเท่า ลิปสติกอินโดค่ะลิปสติกอินโดเนี่ยใบเขาจะอ้วนๆค่ะนี่ใบเขาจะอ้วนกว่าค่ะนี่ส่วนมังกรหยกนี่ใบเขาจะยาวกว่าค่ะนี่ ก็ จะมีความต่างกันให้เห็นได้ชัดอยู่ค่ะ นี่คือความสวยอย่างใบที่แก่ อย่างของลิปสติกอินโดเนี่ยค่ะใบที่แก่ของเขาเนี่ยค่ะจะเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็มีเส้นก้างปลาที่ฝังลงบนพื้นใบใบจะเป็นร่องที่ชัดค่ะ ส่วนใบที่แก่ของ มังกรหยกค่ะ จะเส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาของเขาเนี่ยก็อย่างเส้นแกนกลางใบของ มังกรหยกเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้ม แล้วก็เส้นก้างปลาของเขาเนี่ยจะฝังลงบนพื้นใบแต่ว่า จะฝังลงไม่ลึกไม่ชัดเท่า ลิปสติกอินโดค่ะนี่ดูเทียบกันได้เลยค่ะนี่ ก็จะเห็นว่าความต่างของเขามีความเหมือนความคล้ายของเขามีค่ะนี่ก็ ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ กาบก้านของเขาจะมีร่องแล้วก็ลิปสติกอินโดนี่ กาบก้านมีร่องแล้วก็มีลิ้นตรงส่วนที่เป็นร่องนี่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะนี่คือความสวยความเหมือนความคล้ายความแตกต่างค่ะนี่คือลิปสติกอินโดและ มังกรหยกค่ะ มังกรหยกนี่บนใบเขาเนี่ยอย่างถ้าจะเทียบดูจากใบที่เปิดสี ชัดแล้วอะไรแล้วเนี่ยค่ะเขาจะมีสีบรอน สีบรอนอยู่ตรงเส้น ก้างปลาด้วยแล้วก็มีเส้น แกนกลางใบที่เป็นสีแดงแล้วก็จะมีระหว่างเส้นก้างปลาทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนลิปสติกอินโดเนี่ยจะมีเพียง สองสีบนพื้นใบก็คือไม่มีสีบรอนนะคะ นี่ก็จะเป็นแค่สีเขียวกับเส้นก้างปลาของเขาก็จะเป็นสีแดงแดงละเลื่อเนี่ยค่ะซึ่งเส้นก้างปลาของเขาก็จะเป็นเส้นที่คมจะไม่เป็นเส้นที่เปื่อๆเหมือนมังกรหยกค่ะนี่คือความสวยของเขามีทั้งเหมือนมีทั้งต่างค่ะแล้วก็ความเหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุปลูกนี่ก็เน้นโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดีเนี่ยค่ะทางสวนก็จะใช้มีเพอร์ไลท์กับมะพร้าวสับแล้วก็ ใบก้ามปูหมักค่ะผสมมูลไส้เดือนค่ะเพื่อการ บำรุงและก็ ปรับสภาพดินค่ะ ปรับให้ ดูแลต้นไม้ให้สมบูรณ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็จะดูแลกันอยู่อย่างนี้ค่ะนี่คือความสวยระหว่างมังกรหยกและลิปสติกอินโดค่ะมีทั้งความคล้ายมีทั้งความต่างค่ะนี่ก็จะเห็นได้ว่า ทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนมีเหมือนและแตกต่างค่ะนี่ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ